เคยสงสัยกันไหมคะว่า อะไรที่มันต่างกันนะ ระหว่างคนที่ประสบความสำเร็จแบบยั่งยืนจริง ๆ กับคนที่ดูยุ่งตลอดเวลาเลย แต่กลับไม่ไปไหนสักที ในการสรุปแก่นความรู้ครั้งนี้ เราจะมาไขความลับข้อนี้กันค่ะ ผ่านแนวคิดจากหนังสือที่เรียกว่าเป็นตำนานเลยนะคะเซเว่นอุปนิสัยของผู้มีประสิทธิผลสูงค่ะ เอาละค่ะ เพื่อให้เราเข้าใจแก่นของเรื่องทั้งหมดนี้ได้ง่ายขึ้นนะคะ ขอเริ่มจากนิทานคลาสสิกเรื่องหนึ่งก่อน เรื่องห่านกับไข่ทองคำค่ะ เรื่องเล่าที่ฟังดูเหมือนจะง่ายๆ ธรรมดาธรรมดานะคะ แต่เชื่อไหมคะว่าเบื้องหลังนิทานเรื่องนี้เนี่ยซ่อนหลักการที่ทรงพลังมากๆ เกี่ยวกับการสร้างความสำเร็จในระยะยาวเอาไว้ ใช่ค่ะ เรื่องนี้สอนเรื่องความโลภแน่ ๆ แต่ว่าบทเรียนที่มันลึกซึ้งไปกว่านั้นอีกนะคะ ก็คือเรื่องนี้เป็นเหมือนภาพสะท้อนความผิดพลาดครั้งใหญ่เลย ที่พวกเราหลาย ๆ คนอาจจะทำกันอยู่โดยไม่รู้ตัวก็ได้ค่ะ ทั้งในชีวิตส่วนตัวแล้วก็เรื่องงานด้วยนะคะ และจากนิทานเรื่องนี้เองค่ะ ก็นำเรามาสู่แนวคิดพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของคุณสตีเวนโควีเลย นั่นก็คือหลักการที่เรียกว่า P/PC balance ค่ะ ตัว P เนี่ยย่อมาจาก production หรือผลผลิตที่เราอยากได้ ก็คือไข่ทองคำนั่นเอง ส่วน PC ก็คือ production capability หรือความสามารถในการผลิต ซึ่งก็คือตัวห่านของเราค่ะ ประสิทธิผลที่แท้จริงมันจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อเราสร้างสมดุลให้ได้ ระหว่างการมุ่งสร้างผลลัพธ์ กับการดูแลรักษาตัวสินทรัพย์ที่สร้างผลลัพธ์นั้นในระยะยาวค่ะ และนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดที่เราจะมาดูกันในวันนี้นะคะ เราจะเริ่มจากเรื่องห่านกับไข่ทองคำไปสู่การสร้างชัยชนะให้ตัวเอง ต่อด้วยการทำงานร่วมกับคนอื่นยังไงให้ work แล้วก็ปิดท้ายด้วยหลักการของการเติบโตที่ไม่สิ้นสุดค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย ชัยชนะส่วนตน มาเจาะลึกอุปนิสัย 3 ข้อแรกกันค่ะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องของการเอาชนะใจตัวเองล้วนๆเลยนะคะ ต้องบอกว่านี่คือรากฐานที่สำคัญมากๆ ที่ความสำเร็จอื่นๆ ทั้งหมดจะถูกสร้างขึ้นบนนี้เลยค่ะ อุปนิสัย 3 ข้อนี้ละค่ะ ที่จะทำงานร่วมกันเพื่อสร้างสิ่งที่เราเรียกว่า ชัยชนะส่วนตนขึ้นมา มันคือการเปลี่ยนมุมมองเลยนะคะ จากที่เคยต้องพึ่งพาคนอื่น หรือรอให้ใครมาสั่ง ไปสู่การที่เราสามารถลุกขึ้นมาเป็นนายชีวิตของตัวเองได้อย่างเต็มตัวค่ะ มาดูข้อแรกกันเลยนะคะ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งจริง ๆ ค่ะ นั่นก็คือการเป็นฝ่ายเริ่มต้นทำก่อน หรือ be proactive สังเกตดูนะคะ คนที่มีกรอบความคิดแบบผู้แพ้เนี่ย มักจะชี้ไปที่คนอื่น โทษทุกอย่างรอบตัว แต่คนที่มีกรอบความคิดแบบผู้ชนะ จะชี้กลับมาที่ตัวเองค่ะ แล้วก็รับผิดชอบต่อทางเลือกและผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น นี่แหละค่ะคือความหมายของการ proactive คือการรู้ว่าเรามีสิทธิ์เลือกเสมอว่าจะตอบสนองกับเรื่องที่เกิดขึ้นยังไงค่ะ เหมือนกับคำพูดนี้เลยค่ะที่บอกว่าไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา แต่การตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้นต่างหากที่ทำร้ายเรา ชัดเจนมากเลยใช่ไหมคะว่า สุดท้ายแล้วเรานี่แหละค่ะ คือคนสร้างชีวิตของตัวเอง ไม่ใช่เหยื่อของสถานการณ์หรือโชคชะตาเลย พอเรารู้แล้วว่าเราเป็นคนกุมบังเหียนชีวิตตัวเองคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะขับเคลื่อนชีวิตไปทางไหนล่ะ นี่แหละค่ะ คือที่มาของอุปนิสัยข้อที่ 2 เริ่มต้นโดยมีภาพสุดท้ายในใจ ซึ่งมีแบบฝึกหัดทางความคิดที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังมาก ๆ ที่จะช่วยให้เราเข้าใจเรื่องนี้ได้ดีขึ้นค่ะ ลองจินตนาการตามดูนะคะ ถ้าเราอยู่ในงานศพของตัวเอง เราอยากจะได้ยินคนที่เรารัก พูดถึงชีวิตที่เราเคยใช้ไว้อย่างไรบ้างคะ การที่เรากำหนดภาพสุดท้ายของชีวิตที่ชัดเจนแบบนี้เอาไว้เนี่ย มันจะช่วยให้เรามั่นใจได้เลยค่ะว่า ทุกๆวัน ทุกๆก้าวที่เราเดินอยู่ มันกำลังมุ่งหน้าไปในทิศทางที่ถูกต้องจริง ๆ ทีนี้พอเรามีเป้าหมาย แล้วก็มาถึงอุปนิสัยของการลงมือทำค่ะทำสิ่งที่สำคัญก่อน ลองดูตารางจัดการเวลานี้นะคะ ชีวิตเราเนี่ยจะเต็มไปด้วยงานสี่แบบนี้ล่ะค่ะ คนส่วนใหญ่เลยมักจะหมดเวลาไปกับเรื่อง เร่งด่วนในช่องที่ 1 กับ 3 คือแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเป็นวันๆ แต่คนที่มีประสิทธิผลสูงจริง ๆ นะคะ เขาจะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับช่องที่ 2 ค่ะ คือเรื่องที่สำคัญแต่ไม่เร่งด่วน อย่างเช่นการวางแผน การเรียนรู้ หรือการดูแลความสัมพันธ์ เพราะอะไรนะล่ะคะ เพราะการลงทุนเวลาในช่องนี้ มันจะช่วยลดปัญหาวิกฤตในช่องที่ 1 ไม่ให้เกิดขึ้นตั้งแต่แรกยังไงล่ะคะ และเมื่อเราสร้างชัยชนะส่วนตนได้แล้วนะคะ คือสามารถจัดการตัวเองได้เป็นอย่างดีแล้ว ขั้นต่อไปของการเติบโตก็คือชัยชนะส่วนรวมค่ะ ซึ่งก็คือการเรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกับคนอื่น ให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ ในส่วนนี้ก็จะมีอีก 3 อุปนิสัยค่ะ ที่จะนำเราไปสู่ชัยชนะส่วนรวมได้ ซึ่งมันไม่ใช่แค่การเข้าสังคมเก่งนะคะ แต่มันคือการสร้างความสัมพันธ์ที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันจริง ๆ เพื่อสร้างผลลัพธ์ที่มันยิ่งใหญ่เกินกว่าที่ใครคนเดียวจะทำได้ค่ะ มาที่อุปนิสัยข้อที่ 4 ค่ะ คิดแบบชนะชนะ หรือ win-win นั่นเองค่ะ นี่ไม่ใช่แค่เทคนิคนะคะ แต่มันคือปรัชญาในการใช้ชีวิตกับคนอื่นเลย คือเราต้องเชื่อว่าชีวิตเนี่ยมันเป็นเวทีของความร่วมมือ ไม่ใช่การแข่งขัน ความสำเร็จไม่ใช่เค้กชิ้นเดียวที่ต้องแย่งกัน แต่มันมีพอสำหรับทุกคนเสมอค่ะ เราสามารถหาทางออกที่ทุกฝ่ายได้ประโยชน์ร่วมกันได้ตลอดเวลา ทีนี้ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้ามีหมอคนหนึ่งยื่นแว่นตาให้เรา แล้วบอกว่า นี่เอาแว่นของผมไปสิ มันดีกับผมมาหลายปีแล้ว เราจะรู้สึกยังไงคะ มันก็คงแปลกๆ ใช่ไหมคะ อุปมาง่าย ๆ นี้แหละค่ะ ที่กำลังจะนำเราไปสู่อุปนิสัยข้อต่อไป ซึ่งมันชี้ให้เห็นความผิดพลาดในการสื่อสารที่เจอบ่อยมากๆ ก็คือ การรีบจ่ายยา ก่อนที่จะวินิจฉัยโรคให้ดีซะก่อนค่ะ นั่นก็นำมาสู่อุปนิสัยข้อที่ 5 ค่ะ เข้าใจผู้อื่นก่อน แล้วจึงให้ผู้อื่นเข้าใจเรา นี่คือกุญแจสำคัญของการสื่อสารเลยนะคะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาฟัง เราไม่ได้ฟังเพื่อจะทำความเข้าใจจริง ๆ นะคะ แต่เราฟังเพื่อจะหาจังหวะตอบกลับต่างหาก การฟังอย่างเข้าอกเข้าใจหรือ empathic listening เนี่ย มันคือการฟังด้วยหู ด้วยตา และด้วยหัวใจเลยค่ะ เพื่อให้เราเข้าใจมุมมองและความรู้สึกของอีกฝ่ายจริง ๆ ก่อนที่เราจะเริ่มพูดในส่วนของเราค่ะ และเมื่อเราเข้าใจกันแล้วนะคะ เราก็จะสามารถทำอุปนิสัยข้อที่ 6 ได้ นั่นคือการผนึกพลังหรือ synergize ค่ะ หลักการของมันง่าย ๆ เลยก็คือ ผลรวมทั้งหมด มันมีค่ามากกว่าผลบวกของส่วนย่อยๆ ค่ะ หรือพูดง่าย ๆว่า1บวก1อาจจะเท่ากับ 3 เท่ากับ 10 หรือเท่ากับ 100 ก็ได้ มันคือการที่เราเห็นคุณค่าในความแตกต่างของแต่ละคน แล้วทำงานร่วมกันเพื่อสร้างสรรค์ทางเลือกใหม่ ๆ ที่มันดีกว่าเดิม ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่มีใครคนใดคนหนึ่ง จะคิดขึ้นมาคนเดียวได้เลยค่ะ
และแล้วเราก็เดินทางมาถึงอุปนิสัยข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าข้อนี้แหละค่ะ ที่เป็นเหมือนกาวใจ เป็นสิ่งที่ทำให้อุปนิสัยอื่น ๆ อีก 6 ข้อ สามารถคงอยู่และเป็นไปได้จริงค่ะ
อุปนิสัยข้อที่ 7 ก็คือ ลับเลื่อยให้คมอยู่เสมอค่ะ ข้อนี้ล่ะค่ะที่ย้อนกลับไปเชื่อมโยงกับเรื่องห่านกับไข่ทองคำที่เราคุยกันตอนแรกเลย การลับเลื่อยให้คมก็คือการดูแลห่านของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งห่านในที่นี้ก็คือตัวเรา สินทรัพย์ที่สำคัญและยิ่งใหญ่ที่สุดที่เรามีนั่นเอง โดยการหมั่นฟื้นฟู ดูแลตัวเองในสี่มิติสำคัญของชีวิตอย่างสม่ำเสมอค่ะ สี่มิตินั้นมีอะไรบ้าง ก็จะมีด้านร่างกาย คือการดูแลสุขภาพ การกิน การออกกำลังกาย ด้านจิตใจ คือการฝึกฝนความคิด การเรียนรู้ การอ่านหนังสือ ด้านจิตวิญญาณ คือการกลับมาอยู่กับตัวเอง เข้าใจคุณค่าในใจเรา และสุดท้ายคือด้านสังคมและอารมณ์ ซึ่งก็คือการดูแลความสัมพันธ์ดีๆกับคนรอบข้างค่ะ การที่เราแบ่งเวลามาลับเลื่อยในแต่ละด้านพวกนี้นะคะ คือสิ่งสำคัญที่สุดที่จะทำให้เรามีพลังไปต่อได้ในระยะยาว และป้องกันภาวะหมดไฟได้ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือกรอบความคิด 7 อุปนิสัยค่ะ จะเห็นได้ว่ามันคือการเดินทางเพื่อการเติบโตอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่การพึ่งพาคนอื่น ค่อยๆ สร้างชัยชนะส่วนตน จนพึ่งพาตัวเองได้ และก้าวต่อไปสู่การพึ่งพากันและกันกับคนอื่น เพื่อสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม มันเป็นเหมือนวงจรการเติบโตที่ไม่มีวันสิ้นสุดเลยค่ะ ดังนั้นอย่าลืมหลักการที่สำคัญที่สุดนะคะ P/PC balance อย่ามัวแต่สนใจไข่ทองคำจนลืมดูแลห่านที่ออกไข่ให้เรานะคะ เพราะความสำเร็จที่แท้จริงและยั่งยืนเนี่ยมันมาจากการที่เราบ่มเพาะ และดูแลความสามารถในการสร้างผลผลิตของเรา ไม่ใช่การมุ่งแต่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตเพียงอย่างเดียวค่ะ และคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากให้กลับไปลองคิดกันดูนะคะ ก็คือ ในบรรดาอุปนิสัยทั้ง 7 ข้อนี้ มีข้อไหนค่ะที่คิดว่า ถ้าเราเริ่มลับคมมันตั้งแต่วันนี้ จะสร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกให้กับชีวิตของเราได้มากที่สุด